ประกาศิตราชามังกร บทที่ 3795 หินห้าสี หลังจากเดินไปหลายไมล์ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของปรมาจารย์นิกายเย่และปรมาจารย์นิกายหยาง เฉินปิงสามารถบอกได้ว่าคิ้วของปรมาจารย์นิกายหลัวขมวดคิ้วอยู่ตลอดเวลา บางทีเขาอาจไม่อยากไปถึงจุดที่เขาอยู่ทุกวันนี้ ห้านิกายหลักในขณะนี้อาจเปลี่ยนเป็นสองนิกายหลักได้ในอนาคต เฉินปิงตรวจสอบผู้นำตระกูลเฉินและพบว่าเขาถูกโจมตีด้วยผงฮัวจินธรรมดาธรรมดาเท่านั้นดังนั้นเขาจึงพบยาบางชนิดในวงแหวนจัดเก็บและมอบให้เขา สหายนักพรตเต๋าเฉินขอบคุณมากถ้าไม่ใช่เพราะคุณฉันไม่รู้จะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรจริงๆเมื่อฉันกลับไปครั้งนี้ฉันจะจัดของให้เรียบร้อยอย่างแน่นอนห้านิกายหลักจะถูกทำความสะอาดอย่างทั่วถึง ปรมาจารย์นิกายหลัวดูเหมือนจะแก่กว่ามากในทันใดเขาถอนหายใจและพูด ปรมาจารย์นิกายหลัวไม่เป็นไรหากคุณไม่ยืนหยัดต่อการคัดค้านของทุกคนฉันคงตายในห้านิกายหลักไปนานแล้ว เฉินปิงพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ ปรมาจารย์นิกายหลัวยิ้มอย่างขมขื่นเขาไม่คาดคิดว่าเมื่อเขายืนกรานที่จะปล่อยเฉินปิงจากไปเขาได้ช่วยคนหนึ่งของเขาเองจริงๆนี่อาจเป็นสิ่งที่เรียกว่ากรรม ปรมาจารย์หลัวหยิบหินออกมาจากแขนของเขาซึ่งทำให้ทุกคนหัวเราะสิ่งที่แปลกคือหินก้อนนี้มีห้าสีจริงๆสหายนักพรตเต๋าเฉินนี่คือหินห้าสีจากห้านิกายหลักของเรามันสืบทอดกันมาหลายปีแล้วแต่เรายังไม่รู้ถึงการใช้หินห้าสีนี้ แต่วันนี้ฉันเห็นคุณเก็บเสาหินเพื่อฝึกฝนบางทีสิ่งนี้อาจเป็นประโยชน์กับคุณ ปรมาจารย์นิกายหลัวมอบหินห้าสีให้เฉินปิง เฉินปิงหยิบหินห้าสีขึ้นมาและรู้สึกถึงความรู้สึกอบอุ่นในมือของเขาแต่เฉินปิงไม่ได้สนใจและคิดว่ามันเป็นอุณหภูมิร่างกายของปรมาจารย์นิกายหลัว หลังจากเก็บหินห้าสีออกไปและพูดคุยกับปรมาจารย์นิกายหลัวสักสองสามคำ เฉินปิงและปรมาจารย์นิกายหลัวก็แยกทางกัน ปรมาจารย์นิกายหลัวนำสาวกของเขากลับไปที่นิกาย ท้ายที่สุดแล้วไม่มีสถานที่ที่ผู้อมตะตกอยู่ที่นี่ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์สำหรับพวกเขาที่จะอยู่ที่นี่ ยิ่งไปกว่านั้นไฮต้าฟู่และอีก3คนเพิ่งเสียชีวิตและสาวกภายใต้นิกายของพวกเขายังคงต้องถูกข่มขู่และจัดการ เฉินปิงปิงลู่และคนอื่นๆยังคงค้นหาเสาหินต่อไปในขณะที่มองหาเสาหินเฉินปิงก็จงใจหลีกเลี่ยงพระภิกษุอื่นๆที่เข้าไปในเสา แม้ว่าจะพบเสาหินจำนวนมากแต่ก็ไม่พบเหมืองเสาหินซึ่งทำให้เฉินปิงรู้สึกหดหู่เล็กน้อย การค้นหาเช่นนี้ทีละเล็กทีละน้อยในปีวอกม้าและดวงจันทร์เราก็สามารถพบเสาหินที่พระราชวังกวงฮันต้องการเพียงพอ เมื่อเห็นว่าท้องฟ้าเริ่มมืดลงอีกครั้ง เฉินปิงก็หาได้แค่สถานที่พักผ่อนที่ปลอดภัยเท่านั้น ในขณะที่นักบุญกำลังพักผ่อนเฉินปิงกำลังปกป้องพวกเขา เฉินปิงนั่งขัดสมาธิหยิบหินห้าสีออกมาด้วยความเบื่อหน่าย ฉันเห็นว่าหินห้าสีนั้นให้แสงแวววาวจางๆในความมืดห้าแสงที่แตกต่างกัน คลื่นความร้อนครั้งแล้วครั้งเล่ายังคงไหลจากฝ่ามือของเฉินปิงเข้าสู่ร่างกายของเขา ในตอนแรกเฉินปิงคิดว่าความอบอุ่นของหินห้าสีนั้นเกิดจากอุณหภูมิของร่างกาย แต่ตอนนี้ฉันกำลังถือหินห้าสีในสภาพอากาศที่หนาวจัดเช่นนี้หินห้าสียังคงให้ความรู้สึกอบอุ่น เฉินปิงรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยหากเกิดจากอุณหภูมิของร่างกายตอนนี้ก็ยังอุ่นไม่ได้ เฉินปิงสังเกตอย่างรอบคอบและพบว่านอกเหนือจากหินห้าสีแล้ว ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับหินห้าสี มันคล้ายกับหินของคนทั่วไป มันมีขนาดประมาณกำปั้นมันเงามากและถือได้สบายมากในช่วงอากาศหนาวจัดแบบนี้ เฉินปิงพยายามแทรกการตรวจจับพลังวิญญาณเข้าไปในหินห้าสี แต่ก็ไม่มีผลใดๆเลยและไม่พบสิ่งใดเลย หินแปลกอะไรอย่างนี้ เฉินปิงมองไปที่หินห้าสีและทันใดนั้นก็ใช้ฝ่ามือทุบหินเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างใน แต่เฉินปิงพยายามอย่างดีที่สุดแต่เขาไม่สามารถบดขยี้หินได้ คราวนี้เฉินปิงสับสนอยู่ครู่หนึ่ง คุณรู้ไหมว่าด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขา เขาสามารถระเบิดภูเขาได้อย่างง่ายดายด้วยหมัดเดียว คุณต้องการที่จะบดขยี้หินแต่ทำไม่ได้ บทที่ 3796 แก่นแท้ของไฟ เฉินปิงเล่นกับหินห้าสีเป็นเวลา1 ชั่วโมงเต็ม แต่ก็ยังไม่เห็นเคล็ดลับ คุณต้องรู้ว่าสิ่งต่างๆที่สืบทอดมาจากนิกายหลักทั้งห้านั้นไม่สามารถเป็นหินที่ไร้ประโยชน์ได้ แต่เฉินปิงไม่มีทางรู้ถึงการใช้หินนี้ คุณเฉินคุณกำลังดูอะไรอยู่ หลานหญิงหญิงเข้ามานั่งข้างเฉินปิง เฉินปิงเหลือบมองหลานหญิงหญิงแต่ไม่พูดอะไรเขายังคงต่อต้านหลานหญิงหญิงเล็กน้อย เขาไม่ชอบผู้หญิงคนนี้เท่าไหร่ เมื่อเห็นเฉินปิงเช่นนั้นหลานหญิงหญิงจึงเริ่มขอโทษ คุณเฉินฉันขอโทษจริงๆเนื่องจากความไม่รู้และความเอาแต่ใจของฉันในช่วง2 วันที่ผ่านมา นักบุญจึงได้รับความสูญเสีย ขอบคุณที่ช่วยฉัน ฉันรู้ว่าฉันมีอคติกับคุณนิดหน่อย หลานหญิงหญิงขอโทษอย่างจริงใจในขณะนี้เธอได้ค้นพบคุณสมบัติพิเศษของเฉินปิงแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะเฉินปิงไม่ต้องพูดถึงเธอเลยก็ไม่แน่ใจว่านักบุญเหล่านี้จะพบเสาหินเหล่านี้หรือไม่ หรือพวกเขาจะสามารถอยู่รอดมาจนถึงตอนนี้ได้หรือไม่ อย่าพูดถึงอดีตอีกต่อไป เมื่อเฉินปิงเห็นว่าหลานหญิงหญิงขอโทษอย่างจริงใจ เขาก็ไม่ได้พูดอะไรอีก ท้ายที่สุดแล้วหลานหญิงหญิงก็มีนิสัยไม่เลวเลย คุณเฉินฉันเห็นว่าคุณดูหินนี้มานานแล้ว มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับหินก้อนนี้ไหม หลานหญิงหญิงมองไปที่หินห้าสีในมือของเฉินปิงแล้วถาม หินก้อนนี้อบอุ่นอยู่เสมอฉันอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน แต่ก็ไม่มีทางหาเจอ เฉินปิงพูดและยื่นหินห้าสีให้หลานหญิงหญิง หลานหญิงหญิงหยิบหินห้าสีแล้วอุทาน มันร้อนมาก อัญญประกาศคู่ หินห้าสีถูกหลานหญิงหญิงโยนลงพื้น มีหิมะและน้ำแข็งหนาอยู่บนพื้นแต่หลังจากที่หินห้าสีตกลงมาแม้แต่หิมะก็ไม่จริงๆ เมื่อเห็นฉากแปลกๆนี้เฉินปิงก็เบิกตากว้างทันทีและเขาก็หยิบหินห้าสีขึ้นมา มันไม่ร้อน เฉินปิงสับสนมากทำไมหลานหญิงหญิงถึงบอกว่าหินห้าสีนั้นร้อนมาก หลานหญิงหญิงเข้าใกล้มือของเธออย่างระมัดระวัง แต่ทันทีที่เธอเข้ามาใกล้เธอก็รีบเคลื่อนตัวออกไป ฉันรู้สึกได้ถึงความร้อนในหินก้อนนี้ มันร้อนมาก หลานหญิงหญิงกล่าว ตอนนี้เฉินปิงสับสนเล็กน้อยเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อผู้นำนิกายนาหลัวมอบมันให้เขา ดูเหมือนเขาจะไม่ได้บอกว่ามันร้อน แต่เขาแค่มอบให้เขา เฉินปิงมองดูหินห้าสีในมือของเขา จากนั้นก็ดูรอยไหม้บนพื้น พื้นปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและหิมะ แต่จริงๆแล้วมันสามารถเผาไหม้ได้แปลกมาก คุณเฉินคุณเคยลองดูไหมว่าหินจะเปลี่ยนไปหากถูกเผาด้วยไฟ หลานหญิงหญิงกล่าว เมื่อเฉินปิงได้ยินสิ่งนี้เขารู้สึกว่าเขาสามารถลองดูได้ ไฟจึงลุกไหม้บนฝ่ามือของเขาและเฉินปิงก็ถือหินห้าสีไว้ในมือของเขา ไฟไหม้หินห้าสีอย่างรุนแรงและในไม่ช้าแสงบนหินห้าสีก็เริ่มสลัว จากนั้นหินหลากสีสันก็กลายเป็นสีเข้มในที่สุด ในเวลานี้เฉินปิงตกตะลึงเล็กน้อยและเผาหินห้าสีให้เป็นสีดำ นี่คือวิธีการทำ เมื่อเฉินปิงหลงทางหินก็แอตกออกอย่างช้าๆ หลังจากนั้นทันทีหินห้าสีก็พังทลายลงและมีวัตถุขนาดเท่าแกนคริสตัลถูกเปิดเผยอยู่ข้างใน แกนคริสตัลนี้ใสดุจคริสตัลแต่ข้างในก็มีห้าสีเช่นกันและแต่ละสีก็มีเปลวไฟที่ละเอียดอ่อนมาก คราวนี้เฉินปิงนำแกนคริสตัลที่อยู่ในหินห้าสีแล้วค่อยๆฉีดพลังวิญญาณเข้าไป ทันใดนั้นแสงก็ส่องไปทุกทิศทุกทาง และแสงหลากสีก็สะท้อนท้องฟ้าสีแดงครึ่งหนึ่ง เปลวไฟข้างในเริ่มโหมกระหน่ำอย่างรุนแรง เมื่อเฉินปิงเห็นสิ่งนี้เขาก็ตกใจมากจนต้องรีบถอดพลังวิญญาณของเขาออกไป การมองเห็นแบบนี้สามารถดึงดูดผู้คนได้อย่างง่ายดาย หากสิ่งนี้ดึงดูดพระภิกษุอื่นๆก็คงลำบาก สวยมาก หลานหญิงหญิงพูดด้วยสีหน้าตกใจ ให้ตายเถอะแก่นแท้ของหลอดแห่งวิญญาณแห่งไฟ ในเวลานี้เสียงของจอมมารชือหยุนดังขึ้นในใจของเฉินปิง บทที่ 3797 ช่วยเหลือ เฉินปิงตกตะลึงและถามอย่างรวดเร็ว ผู้อาวุโสคุณรู้เรื่องนี้ไหมคุณจำอะไรบางอย่างได้หรือไม่ จอมมารชีหยุนส่ายหัวแล้วพูดว่า แม้ว่าฉันจะสูญเสียความทรงจำไปแล้ว แต่ฉันก็รู้สิ่งนี้มันเป็นแก่นแท้ของไฟสูงสุดของหลอดไฟวิญญาณสตาร์ สิ่งที่ถูกเก็บไว้ที่นี่คือไฟขั้นสูงสุด5ชนิด ทำไมสิ่งของที่เป็นของหลอดแห่งวิญญาณแห่งไฟถึงไปอยู่ในสวรรค์และโลกมนุษย์ ผู้ชายคนนี้เคยไปสวรรค์และโลกมนุษย์หรือไม่ หลังจากฟังจอมมารชีหยุนแล้วเฉินปิงก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ท่านฮั่วหลิงซิงเสด็จมายังสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์ในระหว่างสงครามระหว่างเทพเจ้าและปีศาจ ดังนั้นจึงเป็นไปได้มากที่สิ่งของของเขาจะมีอยู่ในสวรรค์และอาณาจักรมนุษย์ เฉินปิงมองไปที่วิญญาณแห่งไฟในมือของเขาและตกตะลึงมาก เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีไฟขั้นสุดยอดหลายประเภท ดาวกำเนิดกำลังกระพริบหากเฉินปิงต้องการดูดซับไฟขั้นสูงสุดในแก่นแท้นี้เขาจะสามารถเพิ่มต้นกำเนิดไฟของเขาได้มากอย่างแน่นอน แต่อย่างที่เฉินปิงคิดพลังดั้งเดิมของธาตุไฟก็หลั่งไหลเข้าสู่แก่นแท้ราวกับน้ำท่วม เปลวไฟสีแดงในจิตวิญญาณเริ่มชัดเจนขึ้นอย่างช้าๆและแสงก็ส่องประกายมากขึ้น แม่ง เฉินปิงตกใจและรีบตัดพลังดั้งเดิมของเขาออกไป เดิมทีเขาต้องการดูดซับพลังจากแก่นแท้ของไฟสูงสุดนี้ แต่เขาไม่คาดคิดว่าพลังดั้งเดิมของเขาจะถูกกลืนหายไป คุณบ้าไปแล้วเหรอ คุณเป็นเพียงพระภิกษุหนุ่มในอาณาจักรความทุกข์ยาก แต่คุณยังต้องการดูดซับแก่นแท้ของไฟขั้นสูงสุดของหลอดแห่งวิญญาณแห่งไฟหรือไม่ จอมมารจือหยุนถามด้วยความตกใจ เฉินปิงเกาหัวเขาแค่อยากลองดูแต่เขาไม่คาดคิดว่าแก่นแท้ของไฟจะทรงพลังขนาดนี้ อึกนี้ดูดซึมไม่ได้ดังนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ เฉินปิงโยนแก่นแท้แห่งไฟสูงสุดเข้าไปในแหวนกักเก็บ หากไม่สามารถดูดซึมได้เฉินปิงก็ไม่มีประโยชน์ คุณเฉินนั่นอะไรนะ หลานหญิงหญิงเห็นว่าเฉินปิงไม่ได้พูดอะไรเป็นเวลานาน เธอจึงถามอย่างสงสัย ยาเม็ดสัตว์อสูรไม่มีประโยชน์ เฉินปิงพูดอย่างลวกๆ แม้ว่าเขาจะบอกหลอดหลานหญิงหญิงเกี่ยวกับแก่นแท้ของไฟแต่หลานหญิงหญิงก็คงไม่เข้าใจ หลังจากที่เฉินปิงพูดจบทันใดนั้นเสียงที่ทะลุผ่านอากาศก็ดังขึ้น มีคนกำลังเข้ามาใกล้ เฉินปิงขมวดคิ้วและตื่นตัวทันที เมื่อหลานหญิงหญิงเห็นดังนั้นเธอก็ตะโกนเรียกนักบุญที่ยังพักอยู่ทั้งหมด ในพื้นที่ขั้วโลกนี้อาจมีอันตรายได้ตลอดเวลาดังนั้นควรระมัดระวังอยู่เสมอ เฉินปิงรู้สึกถึงทิศทางของเสียงและอดไม่ได้ที่จะสับสน โดยปกติแล้วในภูมิภาคขั้วโลกนี้เนื่องจากสนามแม่เหล็กไม่ว่าจะเป็นพระแบบไหนก็ไม่สามารถบินได้เร็วและเป็นเวลานาน แต่เสียงที่เกิดขึ้นตอนนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นเสียงทะลุอากาศที่เกิดจากการบินอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าร่างหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมุ่งหน้าไปยังเฉินปิงและคนอื่นๆด้วยท่าทีเขินอายมาก เฉินปิงระมัดระวังมากจิตสำนึกของเขาถูกปลดปล่อยและเขายังหยิบดาบสังหารมังกรอยู่ในมือของเขาด้วย หากคู่ต่อสู้สามารถบินได้เร็วมากในบริเวณขั้วโลก ความแข็งแกร่งของเขาจะต้องค่อนข้างสูง เมื่อคู่ต่อสู้เข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเฉินปิงก็ต้องประหลาดใจที่พบว่าคู่ต่อสู้กลายเป็นร่างวิญญาณ และรัศมีของเขาก็ผิดปกติราวกับว่าเขาถูกลมพัดปลิวไป นิกายปรมาจารย์เฉิน เฉินปิงเห็นอีกฝ่ายก็ตกใจทันที เมื่อเห็นว่าร่างกายของปรมาจารย์นิกายเฉินหายไปนานแล้ว และตอนนี้เหลือเพียงวิญญาณที่เหลืออยู่ ในที่สุดเฉินปิงก็รู้ว่าทำไมอีกฝ่ายถึงบินได้ อย่างไรก็ตามเฉินปิงไม่เข้าใจว่าทำไมปรมาจารย์นิกายเฉินถึงเป็นแบบนี้ไม่นานหลังจากที่พวกเขาแยกจากปรมาจารย์นิกาย หลัวและคนอื่นๆ เห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์นิกายเฉินตื่นตระหนกและไม่ได้สังเกตเห็นเฉินปิงและคนอื่นๆเลย บางทีเขาอาจจะไม่ได้ปรับตัวเข้ากับตัวตนของเขาในฐานะจิตวิญญาณ ดังนั้นเขาจึงบินอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้ นิกายปรมาจารย์เฉิน เฉินปิงกระโดดขึ้นและตะโกนบอกปรมาจารย์เฉิน ปรมาจารย์นิกายเฉินสะดุ้งและเมื่อเขาเห็นว่าเป็นเฉินปิง เขาก็น้ำตาไหลด้วยความดีใจ สหายนักพรตเต่าเฉินช่วยด้วยช่วย ปรมาจารย์นิกายเฉินตะโกน